สวัสดีเพื่อนๆนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวนาฬิกา Omega Speedmaster Reduced ไปนะครับ วันนี้ผมก็จะนำเอานาฬิกาอีกเรือนหนึ่งที่ผมมีนะครับนำมารีวิว ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็คือนาฬิกา Casio G-Shock รหัส จี เอ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้โดดเด่นในเรื่องของความบางนะครับ แล้วก็ความเบา เพราะวัสดุที่ใช้คือคาร์บอนคอกา ก็คือคาร์บอนไฟเบอร์นั่นแหละนะครับ เรียกว่าตอนที่วางจำหน่ายช่วงแรกๆนี่ของขาดตลาดเลยนะครับ ต้องไปหาซื้อในราคา resale มือสองกันแพงกว่าราคาในช็อปอีกนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่สร้างปรากฏการณ์ขนาด case size ของเรือนนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ส่วนความบางบางแค่ สิบเอ็ด มิลลิเมตรเท่านั้น ถือว่าสวมใส่สบายเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องลังเลจัดไปเลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ